โอเค น้องฟางสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้น้องฟางจะมาเล่นเกม รถไฟนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน อ่าจะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลยอ้าวชี้ดิชมกันเลย ปิ้ว
เปรี้ยว อ่าฮะ อิสลานด์
อ่าตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับ อ่า เข้าไปเราก็จะเลือกรถไฟใช่ไหม น้องสีลาย ตอนนี้มันมีให้เลือกแค่สองสี สีอะไรคะ เลือกเลยค่ะ โอเค ไฟสีส้มนะคะ อ่า ต่อไปเราจะหา ของที่รถไฟจะบรรทุกไปส่งใช่ไหม อ่า เลือกได้สามอย่าง โอเค เอานม อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำไงต่อคะ อ่า ดึงกระดิ่ง รถไฟพร้อมเดินทางครับ อ่า เลือกจะเอาทะเลหรือจะเอาต้นไม้ โอเค ไปส่งนมที่ทะเลใช่ไหม <laughs> อ่า รถไฟออกจากชานชาลาได้เลยค่ะ
มันช้า
รถไฟมันช้าอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันบรรทุกของไปส่งไง ใช่ไหม โอ้โห
เขาจะไปด้วยไม่ตัดด้วยมันมีเยอะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ตกด้วยเหรอ
ให้มันเพราะว่านมมันตั้งตั้งอยู่หัว
อ๋อ <laughs> นม
มันตั้ง มันตั้งอยู่อ่ะ
อ๋อ นมมันตั้งอยู่ที่หัวใช่ไหม อันนี้รถไฟก็จะผ่านทะเลไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม อ้าว จอดทำไมเนี่ย อ๋อ สลับรางใช่ไหมคะ
เขาจะจุดตรงไหน
โยก โยกเอาค่ะ ต้อง เราต้องโยกตรง ตรงนี้ เดี๋ยวได้ได้โยกยัง อึ๊บ นั่น พอโยกเสร็จแล้วไง ดึง โอเค รถไฟตอนนี้ก็สลับรางขึ้นไปแล้วครับ นั่นไง ขึ้นข้างบนเลยใช่ไหม ไหนเจ้าหมาบอสดูหน่อย <laughs> เจ้าหมาบอส เจ้าหมาบอสต้องเป็นเพื่อนฟังตลอดใช่ไหมอ่ะให้เจ้าหมาบอสดูด้วยอ่ะเล่นให้เจ้าหมาบอสดูค่ะ โอ้มีเรือด้วย ผ่านเรือแล้วใช่ไหม เรือส่งสินค้า โอ้โห รถไฟ
ได้ถึง
รถไฟคันนี้ไวมากเลยเนี่ย ใช่ไหม โอ้ข้ามสะพานด้วยค่ะ
พ่อจ๋า
โอ้ยรถไฟ โอ้ยมีปลาโลมา ปลาโลมาโผล่มาเมื่อกี้
พ่อจ๋าพ่อจ๋ามันมันมันไม่ด้วยน่ะ
อะไรคะ
เพราะว่ามันมีเยอะ
อ๋อ มันไม่ร่วงใช่ไหม โอเค เพราะฟังขับดีไง ถ้าขับไม่ดีมันก็จะร่วงใช่ไหม โอ้ชนลูกบอลไปหมดแล้ว อ้าว เวลคัมถึงชานชาลาแล้ว เก่งมาก เป็นไงครับสำหรับเกมรถไฟของเด็กใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าฟางจะเล่นเกมอะไรให้เพื่อนดู คอยติดตามนะครับ บอกสิ คอยติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะด้วยค่ะ ค่ะ